ขนาดปูยังติดไม่เยอะยังปวดหัวเลย
ไหนนะ
ว่าขนาดปูติดไม่เยอะยังปวดหัวเลย
หัวเรื่องอะไรฟัน
สวัสดีครับ SunitJo นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ชุมชนบางเบิดนะครับ ตอนนี้เราก็มาสะดุดตาที่ เจ้า ไข่ ปลาหมึกนะฮะ ไข่ปลาหมึกนะครับ ซึ่งเป็นคล้ายๆวุ้นนะฮะ ก็ นี่ครับ ติดอวนมานะครับ ติดอวนแบบนี้ฮะ ก็จะจะมีอยู่สองประเภทนะครับ ซึ่งลักษณะ ไม่เหมือนกันนะ ก็คืออีกประเภทหนึ่งจะเป็นไข่กลมๆนะครับ อีกประเภทหนึ่งจะเป็นไข่ เป็นทรงเรียวๆยาวๆนะฮะนี่ครับ สำหรับไข่ประเภทนี้ก็คือเป็นไข่ปลาหมึก กระดองนะครับ นี่ฮะกลมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจับให้ชมนะครับ นี่ครับโอ้โหเยอะมาก อันนี้มันจะเป็นวุ้นนะฮะเหมือนกับ